สวัสดีครับ มาเริ่มเจาะลึกกันเลย ผลประกอบการล่าสุดของ OR นะครับ ปตทน้ำมันและการค้าปลีก ไตรมาสแรกปี 68 นี่ หลายคนจับตาดูอยู่
ค่ะ
กำไรสุทธิเขาพุ่งขึ้น 18%เลยนะครับ เทียบกับปีก่อนหน้า
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่เศรษฐกิจก็ดูทรงๆนะคะ
ครับ วันนี้เราจะมาสำรวจข้อมูลอัปเดต Q1 ของ OR กันนะครับ ดูว่าอะไรขับเคลื่อนผลงานเขาแล้วทิศทางข้างหน้าจะเป็นยังไง
ค่ะ เป็นไตรมาสที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าแม้จะมีปัจจัยท้าทายอยู่บ้างนะคะ แต่ OR ก็ยังโตได้ดีในหลาย ๆ ส่วนเลย ลองมาดูรายละเอียดกันค่ะ
ครับ เริ่มที่ภาพรวมตัวเลขก่อนเลย รายได้รวมนี้ประมาณ 182,000 ล้านบาท
ค่ะ
โตขึ้น 2% YOY EBITDA ก็ 6,400 ล้านบาท เพิ่ม 5%
อืม
และกำไรสุทธิที่ว่าพุ่ง 18%นี้ก็คือ 4,380 ล้านบาท อะไรทำให้กำไรมันโตได้ขนาดนั้นครับ
คือกำไรที่เพิ่มขึ้นชัดเจนเนี่ยมาจากหลายส่วนประกอบกันค่ะ ทั้ง EBITDA ที่ดีขึ้นเอง
ครับ
แล้วก็มีส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนที่เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็การคุมค่าใช้จ่ายที่ดีขึ้น
อ๋อ คุ้มค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจ global คือต่างประเทศ แล้วก็ไลฟ์สไตล์พวกค้าปลีก อันนี้ผลงานดีขึ้นชัดเจนมากค่ะ
น่าสนใจนะครับ คือแม้ว่ารายได้ส่วนใหญ่เกือบ 90%เลย ยังมาจากกลุ่มน้ำมันหรือ Mobility
ใช่ค่ะ
แต่พอมาดูสัดส่วน EBITDA เนี่ย กลายเป็นว่า Mobility เหลือ 65%
อืม
แล้ว Lifestyle กับ Global รวมกันนี้ก็เกือบ 35%แล้ว
ใช่ค่ะ จุดที่แบบโดดเด่นมาก ๆ คือกลุ่ม global นะคะ
ครับ
EBITDA โตกระฉูดเลย 80%เทียบปีก่อน
โห 80%
ค่ะ มาจากปริมาณขายที่ดีขึ้นในทุกประเทศเลย โดยเฉพาะฟิลิปปินส์กับลาว อันนี้ก็อาจจะสะท้อนว่ากลยุทธ์เขาเริ่มได้ผล
อืม
แต่ก็ต้องดูระยะยาวด้วยนะคะ ส่วนไลฟ์สไตล์ก็ยังแข็งแกร่งค่ะ มาจาก F&B อย่าง Cafe Amazon
ครับ Amazon นี่เด่นตลอด
ค่ะ แล้วก็การบริหารจัดการค่าใช้จ่ายเขาก็ทำได้ดี ขณะที่ Mobility เองเนี่ยแม้ GP ต่อน้ำมัน 1 ลิตร อาจจะลดลงนิดหน่อยเทียบ year over year เพราะราคาน้ำมันผันผวนนะคะ แต่ก็ยังดีขึ้น QOQ นะ โดยเฉพาะจากน้ำมันเครื่องบินที่ได้เรื่องท่องเที่ยวช่วย
ครับ พูดถึงการขยายเครือข่าย OR ก็ยังเดินหน้าต่อนะครับ PTT Station เพิ่มนิดหน่อย รวมเป็น 2,761 แห่ง
ค่ะ
แต่ที่เร่งเครื่องเลยคือ EV Station Plus นะครับ เพิ่มขึ้น 73 แห่งในไตรมาสเดียว
โห เยอะนะคะ
ใช่ครับ รวมเป็น 1,267 แห่งแล้ว หัวชาร์จ DC ก็เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกัน ร้านสะดวกซื้อก็ขยายเพิ่มอีก 23 สาขา
อืม
แต่ที่ต้องพูดถึงจริง ๆ เลยคือ Cafe Amazon
ใช่เลยค่ะ
ไตรมาสเดียวขายไป 112 ล้านแก้ว
สุดยอดมากค่ะ
เพิ่มขึ้น 6 ล้านแก้วจากปีก่อน แถมเฉพาะยอดขายในไทย Q1 ก็ทำสถิติใหม่ New High ไปที่ 104 ล้านแก้ว
ค่ะ ตัวเลข Amazon นี้สะท้อนแบรนด์เขาแข็งแกร่งจริง ๆ แล้วก็โปรโมชั่นที่แบบว่าได้ผล
ครับ
การขยายสาขาอาจจะดูช้าลงนิดหนึ่งเทียบกับช่วงก่อนๆนะคะ แต่ก็เป็นการขยายที่เน้นคุณภาพมากขึ้น
อ๋อ เน้นคุณภาพ
ใช่ค่ะ มีการใช้ AI มาช่วยวิเคราะห์ทำเลด้วย แล้วก็พิจารณาผลกระทบต่อสาขาเดิมมากขึ้น เพื่อให้โตอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆ
เข้าใจเลยครับ
แต่แน่นอนค่ะ ผลประกอบการก็ยังผูกกับปัจจัยภายนอกเยอะเหมือนกัน ทั้งราคาน้ำมันดิบที่ยังแกว่งๆอยู่นะคะ
ครับ
อัตราแลกเปลี่ยน Q1 บาทก็แข็งค่านิดหน่อย แล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจไทยที่อาจจะโตแค่ราวๆ 1.8%ซึ่งก็ต่ำกว่าเพื่อนบ้านนิดนึง
ครับ เห็นภาพ Q1 แล้วแนวโน้ม Q2 ที่กำลังดำเนินอยู่นี่มองกันยังไงบ้างครับ
ก็กลุ่ม Mobility อาจจะเห็นยอดขายชะลอตัวลงบ้างนะคะ ตามฤดูกาลคือเข้าหน้าฝน
อ๋อ หน้าฝน
ค่ะ แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่อง Stock Loss นิดหน่อย ถ้าราคาน้ำมันโลกลดลง
อืม
แต่กลุ่มไลฟ์สไตล์โดยเฉพาะ Amazon เนี่ยคาดว่าจะยังไปได้สวยต่อนะคะ
ครับ
ยอดขายน่าจะยังเกิน 100 ล้านแก้วค่ะ จากช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาแล้วก็โปรโมชั่นต่าง
อืม ปัจจัยบวกอื่นๆล่ะครับ
ๆ ก็ยังเป็นเรื่องท่องเที่ยวค่ะที่ฟื้นตัวต่อเนื่อง คาดการณ์ทั้งปี 36.5 ล้านคน อันนี้น่าจะหนุนน้ำมันเครื่องบินได้ดี
ครับ
แล้วก็ธุรกิจในต่างประเทศหรือ global ที่เศรษฐกิจประเทศเหล่านั้นดูโตดีกว่าไทย ก็เป็นอีกแรงหนุนค่ะ
แผนการลงทุนปีนี้แหละครับ วางงบไว้เท่าไหร่ แล้วจะเน้นไปทางไหนเป็นพิเศษ
งบลงทุนรวมปีนี้นะคะอยู่ที่ 18,000 ล้านบาทค่ะ
ครับ 18,000 ล้าน
ก็จะกระจายไปหลายส่วนค่ะ ทั้งขยาย Mobility พวกปั๊มกับ EV Station
ครับ ตั้งเป้าเปิด PTT Station ใหม่ในไทย 100 แห่งเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ EV Station อีก 250 แห่ง เพิ่มหัวชาร์จ DC อีก 600 หัว
โหเร่ง EV เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็กลุ่มไลฟ์สไตล์ก็มีทั้ง Amazon แล้วก็มองหาดีล M&A ด้วย
มีข่าว M&A ด้วย
ใช่ค่ะ กลุ่ม Global ก็สร้างผู้โครงสร้างพื้นฐานรองรับ แล้วก็กลุ่ม Innovation พัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์ม
M&A นี่พอจะบอกได้ไหมครับว่าเป็นกลุ่มไหน
ก็กำลังเจรจาอยู่ค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มไลฟ์สไตล์ที่คาดว่าน่าจะเป็นธุรกิจร้านอาหาร บริการด่วน QSR นะคะ
อ๋อ QSR
ค่ะ น่าจะเห็นชัดขึ้นช่วงกลางปีหรือไม่ก็ต้น Q3
น่าสนใจครับ
ส่วน Mobility ก็ยังเปิดรับพันธมิตรใหม่ๆ ตามนโยบายกลุ่มปตทอยู่ค่ะอ๋อ แล้วก็เรื่อง loyalty program พวก Blue Plus หรือ Explore อันนี้ก็ช่วยเพิ่มสมาชิกใหม่ได้เยอะเลยนะคะ 300,000 ราย
ครับ ช่วยรักษาฐานลูกค้าได้ดี
ใช่ค่ะ สำคัญมาก
ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ทำให้เห็นว่า OR ไม่ได้หยุดนิ่งเลยนะครับ มีการปรับตัว ขยายธุรกิจ คุมต้นทุน มองหาโอกาสใหม่ๆ ตลอด
ใช่ค่ะ พยายามขับเคลื่อนการเติบโตอยู่ตลอด
ครับผม
แต่สิ่งที่น่าติดตามต่อนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคำถามสำคัญเลยก็คือว่าการขยายตัวที่ค่อนข้างเร็วของ OR เนี่ย ทั้งธุรกิจเดิมที่ต้องปรับตัว แล้วก็การรุกเข้าธุรกิจใหม่อย่าง QSR ผ่าน M&A เนี่ย
ครับ
จะสามารถสร้างสมดุลได้ไหม ระหว่างการเติบโตใหม่ๆ การบริหารผลกระทบต่อผู้เล่นเดิม แล้วก็การรับมือกับความผันผวนจากปัจจัยภายนอกที่คุมไม่ได้
อืม เป็นโจทย์ใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ในระยะยาวจะเป็นยังไง อันนี้น่าจับตาดูอย่างยิ่งเลยค่ะ